เป็นแชมป์โลก แชมป์โอลิมปิก เป็นอะไรอีกดี มา พร้อม
15.
10 วิสุดท้ายทำได้หรือเปล่า โอ้โห น้องเทนนิสทำได้ครับ เหรียญทองครับ สร้างประวัติศาสตร์ระดับโลก
คิดอย่างแชมป์ทำอย่างแชมป์ True คิดมุ่งมั่นพัฒนาเครือข่ายอย่างผู้นำ ทำทุกวินาที เพื่อให้คนไทย ได้สัมผัสสิ่งที่ดีที่สุด ChampSpiritTrueSpirit